สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้เราก็มาลุยต่อนะครับกับมังงะเรื่อง PUMPKIN NIGHT เล่มที่ 2 เล่มนี้จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยตอนที่ 6 ในห้องผ่าตัดซาคิที่ตอนนี้ชีพจรและก็สติกลับคืนมาแล้วแต่เธอกลับต้องช็อกหัวใจแทบหยุดเต้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อฟื้นขึ้นมาเจอกับนาโกะที่กำลังโดดลงมาจากช่องระบายอากาศในห้องผ่าตัดซาคิพยายามจะร้องบอกให้หมอและก็พยาบาลรู้ถึงการมาของนาโกะแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะหมอกับพยาบาลทุกคนสนใจแค่ช่วยเธอหมอร้องบอกให้พยาบาลคนหนึ่งเนี่ยรีบเอายากดประสาทมาฉีดให้กับคนไข้โดยด่วนและในขณะที่พยาบาลคนนั้นกำลังฉีดยากับซาคิเธอนั้นก็สังเกตเห็นซาคิเหมือนกำลังจะจ้องมองอะไรบางอย่างอยู่และเมื่อหันตามไปมองมีดเล่มหนึ่งก็ได้ปักทะลุมาที่ดวงตาของเธอหมอแล้วก็พยาบาลต่างก็ตกใจเมื่อได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนยืนช็อกตัวแข็งทื่อแต่ว่านาโกะกลับรู้สึกมีความสุขและกำลังถูกใจเมื่อเห็นสารพัดเครื่องมือในการผ่าตัดว้าวของดีๆเพียบเลยแฮะเอาไหนดีนะอ่ะฉันขอนี้ก็แล้วกันว่าแล้วเธอก็หยิบเครื่องมือเปิดกะโหลกขึ้นมาแล้วก็พุ่งตรงมาทำร้ายหมอทันทีเธอใช้มันเฉือนตัดมือของหมอจนขาดกระเด็นจากนั้นก็ใช้มันเฉือนเข้าที่ดวงตาสองข้างของหมอจนหมอล้มลงแล้วก็ขาดใจตายและเมื่อนาโกะหันมาเห็นพยาบาลสองคนที่กำลังวิ่งหนีเธอก็หยิบเครื่องมือผ่าตัดทั้งมีดกรรไกรปาปักไปที่กลางหลังของพยาบาลสองคนนั้นและจากนั้นก็ใช้เครื่องมือผ่าตัดที่เหลือตามเข้าไปกระหน่ำแทงเข้าที่บ่อตาและก็หัวจนตายคาที่อย่าทำนะนาโกะเสียงของซาคิก็ร้องห้ามนาโกะทำให้เธอหันควับมาทันทีพร้อมกับหยิบเครื่องมือผ่าตัดกะโหลกมาตัดสายไฟจนขาดและก็นำสายไฟสองเส้นนำมาช็อตกันแล้วก็พูดขึ้นมาว่าฉันอยากทำมานานแล้วซาคิที่ปั๊มหัวใจอ่ะเมื่อพูดจบเธอก็ใช้มันช็อตไปที่ร่างของซาคิทันทีไฟทั้งโรงพยาบาลก็ดับลงคาซึยะนารุโตะและก็อาราตะที่ตอนนี้อยู่หน้าห้องผ่าตัดก็เกิดรู้สึกเป็นห่วงซาคิขึ้นมาเสียงหนึ่งก็ดังออกมาจากห้องผ่าตัดพวกเขาทั้งสามคนก็เลยไปดูและเมื่อพวกเขาไปดูเนี่ยก็เจอกับภาพตรงหน้าที่ทำให้ช็อกก็คือหมอกับพยาบาลต่างก็นอนตายกันเกลื่อนแต่ละคนมีสภาพที่น่าสยองส่วนซาคินั้นก็ถูกมีดผ่าตัดกรีดเข้าทั่วทั้งใบหน้าจนเละแทบจะจำหน้าเดิมไม่ได้เลยแต่ว่าเธอก็ยังไม่ตายคาซึยะนารุโตะและก็อาราตะก็ดีใจมากที่เธอยังไม่ตายก็เลยรีบตามหมอมาช่วยเธอตอนที่ 7 ซาคิตอนนี้นอนหลับอยู่ในห้องพักฟื้นผู้ป่วยซึ่งก็มีคาซึยะนารุโตะและก็อาราตะเฝ้าดูอยู่คาซึยะมองออกมาที่หน้าต่างเมื่อได้ยินเสียงตำรวจนายหนึ่งกำลังสั่งเจ้าหน้าที่บางส่วนให้ทำการกันเสือไว้และก็ห้ามผู้ป่วยออกนอกโรงพยาบาลเด็ดขาดและทันใดนั้นจู่ๆตำรวจนายนั้นก็เงยหน้าขึ้นมามองห้องที่คาซึยะได้ยืนดูอยู่คาซึยะก็เลยรีบปิดผ้าม่านทันทีด้วยความตกใจนารุโตะก็บอกกับทุกคนว่าพ่อแม่ของซาคิน่าจะกลับมาจากอเมริกาถึงญี่ปุ่นพรุ่งนี้มืดๆส่วนทางฝั่งของอาราตะนะก็บอกกับซาคิว่าโชคดีที่ว่าเธอยังไม่ตายทั้งที่หมอและก็พยาบาลทุกคนน่ะล้วนแต่ตายกันหมดสงสัยว่านาโกะน่ะคงจะรีบหนีไป ตอนที่พวกเขาทั้ง3คนน่ะวิ่งมาถึงแต่ว่านารุโตะน่ะกลับแย้งขึ้นมาว่าไม่ใช่ล็อกมันน่ะจงใจจะปล่อยให้ซาคิรอดและมันก็ไม่ได้คิดจะฆ่าพวกเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันก็แค่ต้องการทรมานพวกเราเพื่อความสนุกของตัวเองเท่านั้นและที่อาซามิถูกรถบรรทุกชนตายก็เป็นอุบัติเหตุทั้งที่นาโกะน่ะลงมือฆ่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ตำรวจหมอและก็พยาบาลแต่ว่าทำไมถึงไม่ยอมฆ่าพวกเราล่ะลองคิดดูสิโดยเหตุผลนี้นารุโตะน่ะก็เลยบอกกับทุกคนว่าห้ามบอกความจริงกับตำรวจและก็เชื่อว่านาโกะน่ะต้องกลับมาหาพวกเขาอย่างแน่นอนและเมื่อถึงตอนนั้นพวกเราต้องช่วยกันจับนาโกะไว้แล้วก็ฆ่าเธอทิ้งซะอาราตะน่ะก็เห็นด้วยกับความคิดของเขาแต่ว่าคาซึยะกลับรู้สึกผิดหวังที่ได้เห็นเพื่อนของเขาน่ะไม่มีท่าทีว่าจะสำนึกผิดเลยตอนนี้การคุยกันทั้งหมดของพวกเขาน่ะก็ได้อยู่ในสายตาของซาคิทั้งหมดแล้วทางฝั่งของสถานีตำรวจหัวฟักทองหน้าตาอัปลักษณ์รวมถึงชุดนักเรียนเสื้อชั้นในและก็รองเท้าน่ะก็ได้ถูกนำมาไว้ที่นี่ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เจอตอนไปค้นหาหลักฐานในห้องผ่าตัดมาซาอิตำรวจที่อยู่ในแผนกสืบสวนสอบสวนและก็เป็นเจ้าของคดีนี้เมื่อได้รู้ว่าสิ่งของทั้งหมดถูกพบเจอใต้เตียงผ่าตัดก็ตั้งข้อสงสัยมากมายขึ้นมาทันทีฉันว่าคดีนี้อาจจะเชื่อมโยงกับคดีก่อนๆทั้งคดีนักเรียนม.ปลายถูก10 ล้อชนฆาตกรรมครูในงานศพฆ่าตำรวจสาวหน้าฌาปนกิจเผานักเรียนม.ปลายและก็ฆ่าหมอพยาบาลในห้องผ่าตัดเรื่องทั้งหมดต้องเกี่ยวข้องกับไอ้หัวฟักทองอัปลักษณ์นี่แน่ๆตำรวจมาซาอินะก็ตรวจสอบรายชื่อเพื่อนๆของซาคิและเขาก็คิดว่าคาซึยะนี่แหละที่จะสามารถให้ข้อมูลทั้งหมดกับเขาได้ที่โรงพยาบาลพยาบาลกับหมอเนี่ยก็ได้คุยเรื่องศพที่มีเกินมาหนึ่งจากเหตุการณ์ฆ่าตายในห้องผ่าตัดที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องมี8ศพเท่านั้นพยาบาลก็รายงานหมอว่าการตรวจศพทั้งหมดมี9ศพมี1ศพน่าจะเป็นศพของเด็กสาวที่ถูกไฟไหม้ทั้งตัวและเธอเนี่ยก็ตายจากการถูกไฟช็อตที่แท้จริงแล้วคนที่นอนรักษาตัวตอนนี้ก็คือนาโกะที่ปลอมตัวเป็นซาคินั่นเองเมื่อนาโกะมองไปเห็นคาซึยะที่กำลังนอนเฝ้าอยู่ในห้องคนไข้ก็ทำให้เธอหวนคิดถึงสมัยตอนที่ทั้งคู่น่ะเรียนม.ต้นด้วยกันและเธอก็นึกถึงเหตุการณ์ในห้องผ่าตัดครั้งนั้นที่เธอเนี่ยได้ใช้มีดผ่าตัดกรีดเข้าตามร่างกายและก็ใบหน้าจนทั่วเพื่อจะปลอมตัวเป็นซาคิแต่เมื่อนาโกะมองกลับมาที่คาซึยะอีกครั้งหนึ่งกลับพบว่าตอนนี้เขาน่ะได้เคลิ้มหลับไปแล้วเธอก็เลยคิดทำอะไรบางอย่างกับเขาตอนที่8นาโกะกำลังเงื้อมือจะบีบคอคาซึยะแต่ว่าเธอน่ะกลับต้องหยุดนิ่งเมื่อเธอได้ยินว่าเขาน่ะได้เอ่ยชื่อเธอออกมานาโกะที่โรงเรียนในงานคือวันฮาโลวีนเสียงร้องเรียกชื่อของนาโกะนั้นก็ดังลั่นไปทั่วงานคาซึยะออกตามหาตัวเธอไปทั่วจนได้มาเจอว่าเธอน่ะหนีมานั่งหลบอยู่ภายในห้องวิทยาศาสตร์คาซึยะก็เลยพูดกับเธอว่าอยู่ๆทำไมถึงวิ่งหนีมาจากงานแบบนั้นล่ะทุกคนน่ะตกใจกันหมดเลยนะแล้วทำไมถึงชอบมาอยู่ในห้องวิทย์แบบนี้นะเธอนี่แปลกคนจริงๆเลยนะและนาโกะน่ะก็ได้พูดตอบกลับคาซึยะว่ามันน่ะเป็นกับดักเพราะว่าอยู่ๆฉันก็ได้รับรางวัลเป็นควีนพวกนั้นน่ะต้องมีแผนอะไรบางอย่างแน่ๆเลยคาซึยะก็เลยพูดปลอบนาโกะว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะเธอน่ะน่ารักที่สุดในห้องต่างหากล่ะถึงได้ถูกเลือกเป็นควีนน่ะมั่นใจตัวเองหน่อยสินาโกะนาโกะเมื่อได้ยินคาซึยะพูดเนี่ยก็โดดโลดเต้นอย่างร่าเริงและก็คิดดีใจที่ในคืนนี้น่ะเธอจะได้ตำแหน่งควีนจากความน่ารักคาซึยะที่กำลังเฝ้ามองดูเธอเนี่ยก็นึกขึ้นมาในใจว่าทำไมช่างเปลี่ยนใจได้เร็วจังนะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบุคลิกก็แปลกๆคำพูดคำจาก็ดูพิลึกเพราะแบบนี้ไงล่ะเธอถึงโดนแกล้งบ่อยๆนะแต่ว่าถ้าไม่คิดอะไรมากจริงๆแล้วเธอก็น่ารักดีเหมือนกันนะและในขณะที่เขากำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นาโกะน่ะก็วิ่งเข้ามาจูบกับเขา พร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดีคาซึยะที่กำลังเขินหน้าแดงเนี่ยก็ได้ดูนาโกะอีกครั้งหนึ่งและเขานั้นกลับคิดว่านิสัยแปลกๆที่นาโกะเป็นน่ะมันกลับทำให้เขารู้สึกแอบชอบเธอในงานเสียงกรีดร้องของนาโกะนะก็ดังลั่นโกหกคาซึยะแกหลอกฉันนี่นะมันกับดักชัดๆเลยมาซึมิซาคินารุโตะและก็อาราตะน่ะต่างก็หัวเราะเธอดังลั่นเมื่อได้เห็นใบหน้าที่เสียโฉมของเธอและก็เสียงกรีดร้องอย่างทุรนทุรายของเธอต่อมาคาซึยะก็ตื่นขึ้นมาจากฝันที่น่ากลัวและก็คิดว่าถ้าวันนั้นเขาเข้มแข็งกว่านี้เขาน่าจะปกป้องเธอได้และทุกอย่างก็คงจะไม่ได้เป็นแบบนี้นาโกะก็มองดูคาซึยะที่ดูเหมือนกำลังร้องไห้เสียใจภายใต้มือที่ยกขึ้นมาปิดหน้าของเขาต่อมาคาซึยะก็ออกมาจากห้องพักฟื้นและก็คิดอยากให้นาโกะนั้นโผล่มาหาเขาสักครั้งหนึ่งเขาอยากจะขอโทษเธอและก็อยากทำให้เธอหายโกรธเรื่องบ้าๆพวกนี้น่ะจะได้หยุดลงสักทีคาซึยะมองเห็นเท้าคู่หนึ่งเดินมาหยุดตรงหน้าเขาเขาก็เลยเงยหน้าขึ้นมาและก็ได้เจอเข้ากับหญิงสาวในชุดนักเรียนที่สวมหัวฟักทองของนาโกะเขาก็เลยเรียกชื่อของนาโกะออกมานั่นนาโกะเหรอตอนที่ 9 หญิงสาวในหัวฟักทองนั้นก็หันหลังกลับและก็สาวเท้าเดินหนีคาซึยะไปอย่างรวดเร็วคาซึยะเมื่อเห็นแบบนั้นก็วิ่งตามเธอไปพร้อมกับเรียกชื่อของนาโกะตลอดทางเดี๋ยวสินาโกะอย่าเพิ่งไปนาโกะแต่แล้วเขาก็ต้องตกใจเมื่อตอนนี้หญิงสาวที่เขากำลังตามอยู่น่ะได้หยุดวิ่งลงและก็ยืนอยู่กับมาซาอิตำรวจที่ดูแลคดีนี้อยู่มาซาอิน่ะแนะนำตัวให้คาซึยะได้รู้จักว่าเขาน่ะคือใครและก็สั่งให้หญิงสาวคนนั้นถอดหัวฟักทองออกคาซึยะก็ตกใจเมื่อเห็นว่าภายใต้หัวฟักทองนั้นที่แท้จริงแล้วก็คือตำรวจหญิงนายหนึ่งที่ปลอมตัวมาเป็นนาโกะเพื่อจะล่อให้เขาน่ะเดินตามมาถึงที่นี่ช่วยเล่ารายละเอียดให้เราฟังทั้งหมดทีสิตำรวจคนนั้นก็พูดขึ้นมาด้วยเสียงที่เข้มทางฝั่งพ่อแม่ของซาคิน่ะก็ได้มาถึงโรงพยาบาลแล้วทั้งคู่น่ะก็วิ่งหาห้องของลูกสาวไปทั่วจนพยาบาลต้องเตือนเพราะว่าทำเสียงดังในโรงพยาบาลน่ะห้ามวิ่งนะคะคุณและเมื่อแม่ของซาคิได้ยินก็หันกลับไปต่อว่าพยาบาลคนนั้นต่างๆนานาก่อนที่พ่อของซาคิน่ะจะหันไปเจอป้ายที่เขียนชื่อลูกสาวเขาไว้เขาทั้งสองคนก็เลยรีบเปิดประตูไปหาลูกสาวตัวเองซาคิจังพ่อกับแม่มาแล้วนะเมื่อทั้งคู่ได้เห็นสภาพของซาคิที่นอนอยู่บนเตียงก็ถึงกับร้องลั่นด้วยความตกใจอะไรกันเนี่ยทำไมซาคิถึงเป็นอย่างนี้ได้หมอน่ะก็รีบรายงานอาการทั้งหมดให้กับพ่อแม่ของซาคิฟังว่าเธอน่ะถูกไฟเผาและก็โดนทำร้ายในขณะที่กำลังผ่าตัดอยู่และนั่นก็ยิ่งทำให้พ่อแม่ของซาคิน่ะโวยวายดังลั่นนาโกะที่ได้ยินเสียงโวยวายเนี่ยก็ลืมตาขึ้นมาและตอนนี้เธอเนี่ยก็รู้สึกรำคาญพ่อแม่ของซาคิเต็มทนแล้วทางฝั่งของมาสีนั้นกำลังทำการสอบสวนคาซึยะอยู่โดยนำรูปคนที่ถูกนาโกะฆ่าน่ะให้เขาดูเพื่อเค้นถามข้อมูลในห้องพักของโรงพยาบาลซึ่งแต่ละรูปนั้นก็น่ากลัวและก็สยองมากแม้แต่ตำรวจหญิงเนี่ยก็แทบจะอ้วกว้ายตายแล้วทำไมห้องถึงสกปรกแบบนี้ลูกเราต้องอยู่ห้องที่ดีกว่านี้สิคุณรีบใช้เส้นสายโทรหาโรงพยาบาลที่ดีกว่านี้ด่วนเลยเสียงแม่ของซาคิเนี่ยก็โวยวายลั่นห้องส่วนทางพ่อเนี่ยก็รีบกดมือถือเพื่อติดต่อหาโรงพยาบาลแห่งใหม่นาโกะที่ตอนนี้หมดความอดทนกับเสียงของพ่อแม่ของซาคิเนี่ยก็ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับพูดว่าพวกแกน่ะพูดเก่งกันจริงนะพูดอยู่ได้ไม่หุบปากเลยหุบปากซะเถอะแกเมื่อจบเสียงพูดของนาโกะเธอก็ใช้เข็มฉีดยาน่ะแทงไปที่ปากแม่ของซาคิทันทีทางฝั่งของคาซึยะน่ะก็นั่งดูรูปมากมายที่ตำรวจเอามาให้ดูและเขาก็ได้สะดุดตาเข้ากับรูปภาพหนึ่งพร้อมกับพูดขึ้นมาว่านี่มันรูปของซาคินี่ ตำรวจสองคนต่างก็ตกใจเมื่อได้ยินดังนั้นทางฝั่งแม่ของซาคิในขณะนี้ก็ถูกเข็มแทงลึกเข้าไปในลิ้นจนถึงกับหุบปากไม่ลงเธอทำได้เพียงแค่ส่งเสียงกรี๊ดดังลั่นด้วยความตกใจในตอนนี้คาซึยะและก็ตำรวจสองคนพวกเขาน่ะกำลังวิ่งหน้าตื่นตรงมาที่ห้องของคนไข้เมื่อได้รู้ความจริงว่านาโกะได้ทำการสลับตัวกับซาคิตั้งแต่เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นในห้องผ่าตัดแล้วเสียงกรีดร้องของแม่ซาคิน่ะก็ยังคงดังไม่หยุดและเมื่อพ่อได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะก็เลยหันไปมองที่นาโกะที่ปลอมตัวเป็นซาคิอย่างตื่นตกใจพร้อมกับเข็มฉีดยาหลายเล่มที่พุ่งเข้ามาแทงที่ใบหน้าและก็ลูกตาของคนที่เป็นพ่อจนร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดคงไม่รู้สินะว่าลูกของพวกแกน่ะเป็นยังไงเลี้ยงดูมาแบบไม่เคยสั่งสอนจนกลายเป็นเด็กเกเรทำให้ชีวิตของฉันต้องพังทลายแบบนี้นาโกะพูดขึ้นเสียงดังลั่นและเมื่อแม่ของซาคิได้ยินน่ะก็เลยรู้ทันทีว่านี่ต้องเป็นนาโกะที่ลูกสาวของเธอน่ะเคยเล่าให้ฟังแน่ๆยายปีศาจนาโกะที่ชอบทำตัวเพี้ยนๆน่ารังเกียจจนซาคิสั่งสอนด้วยการเผาหน้าที่อวดดีนี่เองนี่แกน่ะหนีมาจากโรงพยาบาลบ้าเพื่อจะมาแก้แค้นอย่างนั้นเหรอแกนี่มันนางปีศาจชัดๆและเมื่อจบเสียงกรนด่าเป็นชุดของแม่ซาคินาโกะเนี่ยก็ได้ใช้เข็มฉีดยาจำนวน6เล่มกระหน่ำแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปที่เบ้าตาของแม่ซาคิทางฝั่งของคาซึยะก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุร้ายกับนาโกะเมื่อตอนม.ต้นให้กับตำรวจทั้งสองคนฟังว่าวันนั้นคือวันฮาโลวีนซึ่งทางโรงเรียนจะมีการจัดงานทุกปีทุกคนจะใส่ชุดแฟนซีตามที่ชอบและในงานจะมีการส่งชื่อสาวสวยของแต่ละห้องเพื่อจะเข้าชิงราชินีฟักทองผู้ชนะจะได้รับรางวัล Pumpkin Queen นั่นก็คือการได้สวมใส่คอสเพลย์ที่เป็นหัวฟักทองและในปีนั้นนาโกะเนี่ยก็ชนะแต่มันน่ะเป็นกับดักเพราะว่ามีคนน่ะแอบนำประทัดน่ะยัดใส่ไว้ด้านในเพื่อต้องการจะแกล้งนาโกะที่เป็นคนแปลกๆเพื่อจะให้เธอน่ะอับอายคนทั้งโรงเรียนและเมื่อนาโกะสวมใส่ฟักทองประทัดที่ถูกใส่ไว้น่ะก็ระเบิดออกและก็ลามไปติด hairspray ของนาโกะจนทำให้ไฟลุกโชนขึ้นทางหน้าและแทนที่ทุกคนน่ะจะรีบเข้ามาช่วยแต่กลับยืนหัวเราะเธอที่เห็นเธอกำลังดิดดิ้นทรมานอยู่บนเวทีไม่มีใครคิดจะช่วยนาโกะเลยแม้แต่ผมคาซึยะพูดแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ นาโกะยังคงใช้เข็มฉีดยาอยู่ในมือน่ะกระหน่ำแทงไปที่เบ้าตาแม่ของซาคิจนตอนนี้ตาของเธอน่ะบอดทะลักออกมาทั้งสองข้างเมื่อพ่อได้เห็นแบบนั้นก็เลยหยิบเก้าอี้เหล็กน่ะขึ้นมาและก็ทำการฟาดไปที่เธออย่างแรงแต่ว่าเธอน่ะก็หลบได้ทันเก้าอี้เหล็กนั้นก็เลยฟาดไปโดนหัวแม่ของซาคิเต็มๆจังหวะที่พ่อน่ะกำลังยืนอึ้งอยู่นาโกะน่ะก็อ้อมมาจากด้านหลังแล้วก็ใช้เข็มฉีดยาที่อยู่ในมือน่ะกระหน่ำแทงเข้าที่คอของพ่อซาคิแบบไม่ยั้งจนเลือดน่ะพุ่งกระฉูดต่อมาทางฝั่งคาซึยะและก็ตำรวจ2คนเนี่ยกำลังขึ้นลิฟต์เพื่อจะมายังห้องพักฟื้นของนาโกะตำรวจมาซึอิเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนาโกะถึงได้เคียดแค้นทุกคนขนาดนั้นแต่การเที่ยวไล่ฆ่าคนน่ะผิดกฎหมายและเขาต้องหยุดการกระทำของเธอให้ได้แต่ว่าทันทีที่ลิฟต์เนี่ยเปิดออกพวกเขาทั้ง3คนกลับต้องตกใจที่ชั้นนั้นเกิดเหตุไฟไหม้และผู้คนต่างก็พากันแห่เข้ามาในลิฟต์คาซึยะก็เลยคิดว่านี่น่ะต้องเป็นฝีมือของนาโกะอย่างแน่นอนและในขณะที่คาซึยะกำลังนึกถึงนาโกะอยู่นั้นสายตาของเขาเนี่ยก็ไปเจอเข้ากับตาคู่หนึ่งที่จ้องมองเขาอยู่ก่อนแล้วซึ่งนั่นก็คือสายตาของนาโกะ นาโกะงั้นเหรอคาซึยะเอ่ยทักขึ้นมานาโกะเนี่ยก็เลยตอบกลับไปว่าในที่สุดก็รู้ตัวแล้วสินะคาซึยะตอนที่ 11 เสียงออดเตือนภายในโรงพยาบาลก็ดังลั่นและลิฟต์ในตอนนี้ตำรวจมาสีกับตำรวจหญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ขอแหวกทางเพื่อจะออกมาจากลิฟต์ได้แล้วและเมื่อเขาหันไปทางคาซึยะกลับพบว่าคาซึยะนั้นกำลังยืนคุยกับใครบางคนในลิฟต์อยู่และเมื่อบุคคลที่เขาสงสัยนั้นหันหน้ามาเขาก็รู้ทันทีว่านั่นคือนาโกะที่กำลังตามหาตัวอยู่แต่ว่าลิฟต์ตัวนั้นก็ปิดลงซะก่อนไม่นานเสียงกรีดร้องของพยาบาลก็ดังขึ้นตำรวจทั้งสองคนก็เลยไปดูยังห้องเกิดเหตุและก็เปิดประตูห้องนั้นทันทีภายในลิฟต์นาโกะนะบอกกับคาซึยะว่าที่เธอต้องปลอมตัวเป็นซาคิก็เพราะว่าเธออยากอยู่กับคาซึยะให้นานๆแต่ตอนนี้มันคงจะจบแล้วทางฝั่งของตำรวจสองคนเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับภาพที่ชวนสยองเพราะศพของพ่อแม่ซาคินั้นถูกตัดออกและก็ยังยัดเข้าไปในพุงของคนที่เป็นพ่อที่ตอนนี้ได้ถูกนาโกะน่ะกรีดเป็นทางยาวจากนั้นน่ะก็ควักไส้มากองที่พื้นพร้อมด้วยข้อความที่เขียนด้วยเลือดว่าสมกันยังกับผีเน่าแล้วก็ลงผุเลยทางฝั่งของนาโกะก็บอกกับคาซึยะว่าเธอเพิ่งได้ฆ่าคนมาและเธอจะเก็บคาซึยะไว้ฆ่าเป็นคนสุดท้ายคาซึยะก็ตกใจเมื่อรู้ว่าเธอน่ะได้ฆ่าคนเพิ่มและกำลังจะทำมันต่อไปก็เลยร้องห้ามให้เธอน่ะหยุดพร้อมกับขอให้เธอน่ะยกโทษให้กับพวกเขาด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันฮาโลวีนมอต้นโดยบอกว่ามันคืออุบัติเหตุที่เกิดจากการล้อเล่นกันเท่านั้นแต่นาโกะกลับยืนยันว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุและสิ่งที่ยัดอยู่ในหัวฟักทองนั้นน่ะไม่ใช่ประทัดแต่มันคือทางฝั่งของตำรวจสองคนก็รีบลงบันไดมาเพื่อจะมาด้านล่างโดยหวังจะมาตามจับตัวของนาโกะได้ทันเพราะเขาสงสัยว่ามันต้องมีสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับนาโกะมากกว่าในวันฮาโลวีนอย่างแน่นอนที่ฉันรู้มาไม่ใช่แบบนั้นนี่แล้วทำไมถึงไม่พูดออกมาล่ะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เงียบทำไมคาซึยะน่ะก็ถามเธอเธอน่ะก็เลยตอบเขาไปว่าวันนั้นน่ะฉันพูดแล้วแต่ไม่มีพวกผู้ชายคนไหนยอมฟังฉันเลยเพราะแบบนี้ไงฉันถึงต้องลุยเองว่าแล้วเธอน่ะก็เดินหันหลังจากไปและในขณะที่คาซึยะกำลังมองตามหลังของเธออยู่อยู่ดีๆเธอน่ะก็หันมาทำท่าส่งจูบให้กับคาซึยะแล้วก็วิ่งจากไปอย่างอารมณ์ดีตำรวจสองคนที่วิ่งลงมาถึงชั้นล่างน่ะก็ได้เจอเข้ากับคาซึยะเขาก็เลยถามคาซึยะว่านาโกะน่ะไปไหนแต่ว่าเขาน่ะก็ตอบกลับไปว่าเธอไปแล้วและไม่มีใครจะหยุดเธอได้หรอกครับตอนที่ 12 คาซึยะน่ะก็เล่าทุกอย่างให้กับนารุโตะกับอาราตะฟังเรื่องที่นาโกะได้ฆ่าซาคิในห้องผ่าตัดจากนั้นก็ปลอมตัวเป็นซาคิและก็ได้ฆ่าพ่อแม่ของซาคิตายนารุโตะกับอาราตะน่ะก็โมโหมากที่พวกเขาน่ะเสียเหลี่ยมและนาโกะก็ยังได้ยินแผนการทุกอย่างที่เขาคุยกันในตอนที่อยู่ในห้องพักฟื้นซึ่งคาซึยะน่ะก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าที่นาโกะต้องปลอมตัวเป็นซาคิก็เพื่อตามหาคนที่ทำร้ายเธอในตอนนั้นทางฝั่งของตำรวจมาซาอิกำลังนั่งจ้องมองภาพของใบหน้านาโกะผ่านโน้ตบุ๊กอย่างครุ่นคิดตำรวจหญิงมาซาอิน่ะก็ได้พูดมาว่านาโกะเธอหน้าตาน่ารักดีนะคะแต่นิสัยกลับโหดเหี้ยมไปหน่อยซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าจากคนรอบข้างเธอก็เลยชอบใส่ต่างหูแล้วก็ผูกโบที่โดดเด่นแบบนี้นั่นน่ะก็ยิ่งเหมือนกับเป็นการเชิญชวนให้คนเข้ามาแกล้งเลยมาซาอิเนี่ยก็เลยเปิดภาพขึ้นมาอีกภาพหนึ่งเป็นรูปตอนที่ไปทัศนศึกษาตอนม.2 นาโกะนั้นก็ถูกแกล้งโดยการรุมจับกดเธอไปที่พื้นและก็ทำการกล้อนผมเธอจนสั้นเตียนใบหน้าของเธอน่ะก็ปูดบวมอย่างชัดเจนแต่ว่านาโกะน่ะก็ยังคงใส่ต่างหู และก็ผูกโบที่ไม่เข้ากับการมาเรียนเลย เหมือนกับเธอไม่ได้กลัวการถูกแกล้งเลยสักนิด เลยทำให้คนน่ะจ้องเล่นงานเธอด้วยความไม่พอใจขั้นสุด การกลั่นแกล้งน่ะก็เลยเริ่มแรงขึ้น มาซาอิน่ะก็เลยสันนิษฐานว่าเรื่องราวในวันฮาโลวีนวันนั้นน่ะจะต้องไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอน แต่พวกนั้นน่ะตั้งใจในการจะทำลายโฉมหน้าของเธอ ทางฝั่งของนารุโตะน่ะก็นั่งอ่านข่าวของนาโกะในมือถือ แล้วก็คิดว่าโชคดีที่สื่อน่ะไม่ได้เอ่ยชื่อของนาโกะที่เป็นฆาตกร แต่โนซึมิที่มาได้ยินน่ะกลับบอกกับเขาว่า นั่นน่ะก็เป็นเพราะว่าพวกเรายังไม่บรรลุนิติภาวะยังไงล่ะ แต่คิดว่าตำรวจน่ะต้องรู้อยู่แล้วล่ะว่าฆาตกรน่ะเป็นใคร และถ้าตำรวจรู้ว่าฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเพราะว่าการกลั่นแกล้งแล้วก็รุ่นพี่น่ะคงตกที่นั่งลำบากอย่างแน่นอน โนโซมิก็พูดเหมือนกับว่าเธอน่ะรู้ความลับของนารุโตะ นารุโตะเองก็ทำท่าทางไม่พอใจ และก็หาว่าเธอน่ะกำลังปรักปรำเขา ก่อนที่เขาจะลุกเดินหนีไป โนโซมิน่ะก็เลยบอกว่าเธอได้เก็บหัวฟักทองที่เกิดเหตุในวันนั้นไว้ และในตอนนั้นตัวเธอเนี่ยก็อยู่ที่โรงเรียนนั้นด้วย แถมเธอก็เป็นกรรมการนักเรียนอีก และก็ยังแอบเห็นนารุโตะน่ะกำลังทำอะไรบางอย่างกับหัวฟักทองอยู่ แต่ว่าตอนนั้นเธอก็ไม่เข้าใจสิ่งที่เขาทำ จนพอเรื่องมันเกิดขึ้น แล้วเธอก็เห็นกลุ่มของนารุโตะหัวเราะกันอย่างชอบใจทำให้เธอได้รู้ว่าทุกอย่างน่ะเป็นฝีมือของรุ่นพี่นารุโตะ นารุโตะน่ะก็ยืนอึ้งและก็หน้าเสียทันที เมื่อรู้ว่าโนโซมิน่ะรู้ความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้ แต่ว่าเธอน่ะกลับโถมตัวเข้ามาใส่เขาจนเขาน่ะต้องล้มลง แล้วก็บอกว่าเธอน่ะจะปกป้องเขาเอง เธอจะเก็บซ่อนหน้ากากหัวฟักทองนั้นเป็นอย่างดี เพราะถ้าถูกตำรวจยึดไปแล้วก็จะต้องเจอรอยนิ้วมือของเขาอย่างแน่นอน พอเธอพูดจบเธอก็จูบปากกับเขา และก็ต้องการจะปลุกปล้ำเขาทั้งที่เขาน่ะไม่เต็มใจมากนัก และในตอนนั้นตะขอแหลมใหญ่น่ะก็ได้แทงมาที่หน้าอกของโนซุมิ จากนั้นมันก็เกี่ยวร่างของเธอน่ะขึ้นไป สวัสดีนารุโตะ เราน่ะไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นาโกะเอ่ยทักทายเขา ตอนพิเศษตอนที่ 2 เมื่อทานิงุจิในหัวฟักทองได้ดึงมีดที่แทงทะลุอกของรุ่นพี่ออก รุ่นพี่ผู้ชายคนนั้นก็ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด และเขานั้นก็คว้าแก้วขึ้นมาฟาดไปที่หัวฟักทองนั่น จากนั้นก็รีบวิ่งไปข้างนอกเพื่อจะขอความช่วยเหลือ เลือดมากมายก็หยดไปตามทาง และเขานั้นก็คิดเพียงแค่ว่าในตอนนี้ใครก็ได้น่ะช่วยเขาหน่อย ช่วยเรียกรถพยาบาลให้เขาที เพราะว่าเลือดมันไหลมาเยอะเกิน และเขาน่ะจะไม่ไหวแล้ว เขาวิ่งมาเรื่อยๆจนชนเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง ก็เลยรีบขอร้องให้ชายคนนั้นน่ะช่วย
ช่วยผมด้วย ผมถูกคนไม่ดีไล่ล่า ช่วยโทรเรียก 119 กับ 110 ให้ผมที
เมื่อผู้ชายคนนั้นได้ยินก็คว้ามือถือขึ้นมาทำการกดโทรออก พร้อมกับแจ้งปลายสายว่าตอนนี้อยู่ที่สวนมาได้เลย รุ่นพี่น่ะก็เลยคิดว่าตัวเองรอดแล้ว พร้อมกับมานั่งรอกู้ภัย ไม่นานก็มีชายหญิงคู่หนึ่งที่ตอนนี้ใส่หัวฟักทอง พร้อมกับถือมีดในมือ และก็ไม้เบสบอลที่พันด้วยลวดหนามน่ะเดินเข้ามา พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า
อะไรกันเนี่ยหมอนี่ ไหนบอกว่าอยู่คนเดียวไงล่ะ กลับปล่อยให้รอดมาได้ยังไงล่ะเนี่ย ดีนะเนี่ยที่มันยังนั่งรออยู่
เมื่อรุ่นพี่ดวงซวยได้ยินแบบนั้นนะก็ถึงกับหน้าถอดสี และก็คิดสงสัยทันทีว่าคนพวกนี้น่ะเป็นใครกันแน่ แล้วเรื่องราวของเล่มที่ 2 ทั้งหมดก็จบลง โปรดติดตามเล่มต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย 2 กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง